ในช่วงที่หนูยื่นพอร์ตเนี่ยหนูก็โทรมาถามเขาเรื่อยๆเลยว่าแบบพี่อันนี้หนูทำยังไงดี อันนี้คือต้องทำยังไง แล้วเขาก็พร้อมที่จะช่วยเหลือหนูตลอด พี่ก็อยากเหมือนชวนน้องๆมาเรียนที่ aims นะคะ เพราะที่เนี่ยอาจารย์ก็มีเหมือนความรู้พอที่จะสอนเราแบบลึกมากๆ แล้วเขาก็นิสัยดีน่ารักกันหมดเลยค่ะ ขนมที่นี่ก็อร่อยแบบอร่อยมากกล้วยเบรกแตกที่หนูแอบเอากลับบ้านไปทุกวัน เดินทางที่เนี่ยมาง่ายมากก็คือมันติดใกล้ บี ที เอส สยามเลยค่ะ ก็อาจจะเป็นคำว่าน่ารัก เพราะว่า staff ทุกคนก็เหมือนน่ารักในทั้งนิสัยแล้วก็ภายนอกด้วยค่ะ คือเขาน่ารักยิ้มแย้มกันหมดเลย สวัสดีค่ะ ชื่อพี่เป้ยนะคะ ติดทันตะมข และพี่เคยเรียนที่เอกมัย International School ซึ่งเป็นหลักสูตรอเมริกันค่ะ พี่รู้จัก aims จากเพื่อนๆที่ชวนพี่มาเรียน SAT IELTS กับ AKAT ค่ะ ตอนหนูเรียน AKAT หนูเรียน Math กับอาจารย์ไซ English กับอาจารย์ลีซ่า ฟิสิกส์กับอาจารย์ปิง และเคมีกับอาจารย์พิมพ์ และตอนหนูเรียน IELTS เป็น Private หนูเรียนกับอาจารย์เอิร์ธค่ะ เพราะว่าในทันตะมขใน requirement ของเขาเขาต้องการคะแนน จี อี ดี ในหมู่พวก sciences แทน NETSAT MCAT กับ BMAT ค่ะ คือจริงๆแล้วตั้งแต่เด็กหนูก็สนใจอาชีพทันตแพทย์ หนูชอบพวกเป็น arts and craft พวกเล็กๆน้อยๆจุกจิกจุกจิกหนูก็เลยแบบไปสนใจทันตะ แล้วอีกส่วนหนึ่งที่หนูเลือกเรียนทันตแพทย์เพราะว่าหนูสนใจในด้านพวก sciences มากกว่าด้าน business ค่ะ เอิมหนูใช้ จี พี เอ ยื่นเป็นของ สี่ เทอม หนูได้ สามจุดเจ็ดศูนย์ แล้วก็ใช้เป็นคะแนนเป็น percentage ของโรงเรียน เพราะว่าโรงเรียนหนูตัด A ที่ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์อันที่สองก็คือ IELTS หนูได้ แปดจุดศูนย์ ค่ะ แล้วก็ใช้ จี อี ดี total เป็น เจ็ดร้อยสิบ หนูก็ structure portfolio ของหนูตาม requirement ที่เขาต้องการเลยค่ะ ด้านหนึ่งเป็นเกี่ยวกับ academics อีกด้านหนึ่งเกี่ยวกับ um, volunteering อันแรกเลยหนูมี statement of purpose ของตัวเอง เขาไม่ได้เป็น requirement แต่คือหนูอยากเขียนให้เขารู้ว่าหนูต้องการที่จะเป็นทันตแพทย์จริงๆ ต่อมาก็จะมีเป็นพวก profile ของตัวเองว่าแนะนำตัวคะแนน แล้วก็ต่อมาก็คือเป็นเรียงความเกี่ยวกับพวก academics แล้วก็มี certificate แปะเข้าไป แล้วก็พูดถึง research หนูเคยทำ project เช่น Arduino หรือเป็นพวก coding ที่หนูเคยทำ หลังจากนั้นก็จะมีเป็น medical experiences ที่หนูเคยไปทำ internship ที่พวกโรงพยาบาล หลังจากนั้นก็จะมีเป็น volunteering ซึ่งก็หนูก็ไปทำหลายอย่างก็อัด certificate กับรูปภาพของตัวเองเข้าไปในหน้าเดียว แล้วก็หลังจากนั้นก็จะเป็น hobby แล้วก็ extracurriculars ของตัวเอง ก็จะมีพวกกิจกรรมโรงเรียน แล้วก็สิ่งที่หนูชอบทำค่ะ คือหนูรู้สึกว่าการเขียน SOP เนี่ยเราควรเขียนให้แสดงตัวเอง แสดงตัวตนของตัวเองให้ดีที่สุดให้มากที่สุดที่เราทำได้ ที่พี่เขียนไปก็จะมีเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับตัวเองว่าพี่เคยไปประกวดหนูน้อยฟันสวยมาตอนเด็ก ๆ เป็นเหมือนแรงบันดาลใจที่พี่ชอบเรื่องฟัน แล้วก็ความสวยความงาม หลังจากนั้นก็มีเป็นเกี่ยวกับโยงไปเชื่อมโยงกับ experiences ของตัวเองที่เราใส่ไปในพอร์ต แล้วก็มีเหมือนทำไมต้องเป็นมขทำไมต้องมขเท่านั้น แล้วก็เหมือนมี future plan ให้ตัวเองว่าเนี่ยเราเห็นอนาคตให้ตัวเองว่าเป็นทันตแพทย์ได้นะ เป็นทันตแพทย์แบบไหน และคำแนะนำที่พี่อยากให้น้องๆก็คือ อย่าไปกลัวว่าเขาอาจจะคิดว่าเนี่ยเราเขียนไม่เก่งหรือเราเหมือนคำพูดเราดูไม่สวยงามมากแค่ไหน เพราะว่าจริงๆแล้ว the importance of การเขียน S O P เนี่ยก็คือเราได้แสดงตัวตนของตัวเองให้พวกอาจารย์เขาอ่านค่ะ และพี่แนะนำให้น้องๆเปิดเรื่องด้วยแบบเหมือนเป็น hook ให้อาจารย์เขาแบบสนใจในตัวเรา เช่น เหมือนที่พี่เขียนเรื่องหนูน้อยฟันสวยเนี่ย พี่ก็โยงไปกับการที่ว่าถึงแม้ว่าพี่อาจจะไม่ได้ชนะเนี่ย มันก็แบบเปิดโลกให้พี่เหมือนพี่นั่งอยู่ใน dentist chair อยู่แล้วมันเหมือนมีไฟแบบชุ่งใส่เข้ามาหน้าว่าแบบเนี่ยเป็น future ของเราเอง แล้วอีกเรื่องหนึ่งในด้านของเหมือนเรื่องมหาลัยที่เราเขียนในนั้น พี่ว่าเราไม่ควรเขียนว่าทำไมเราอยากได้ที่นั่น แต่ว่าทำไมมหาลัยนั้นอยากได้เรา เราเป็นคนยังไงที่เหมาะสมกับมหาลัยได้ยังไง หนูน่าจะชอบที่ไป volunteer ไปสอนภาษาอังกฤษให้กับน้องๆที่สามย่านในเวลา สิบสอง อาทิตย์มากที่สุดค่ะ คือหนูรู้สึกว่ามันแสดงให้เห็นว่าหนูเป็นคนที่ชอบช่วยเหลือคนอื่น แล้วก็สนใจในด้านทำงานกับพวกน้องๆค่ะ เพราะว่าใน S O P หนูได้เขียนไปว่าในอนาคตหนูอยากเป็น pediatric dentist ซึ่งเป็นทันตแพทย์ที่ทำงานกับเด็กค่ะ แล้วหนูรู้สึกว่าประสบการณ์นี้เนี่ยทำให้หนูเป็นคนที่ mature ขึ้นด้วย ทำให้หนูเป็น role model แล้วก็เป็นเหมือนผู้ใหญ่มากขึ้น ซึ่งเตรียมพร้อมหนูให้ไปสู่step หนึ่งของชีวิต ซึ่งจะต้องอยู่คนเดียวอยู่ต่างจังหวัดค่ะ ของปีหนูเนี่ยจะมีแค่สามห้อง แล้วก็ในแต่ละห้องจะได้สองนาที ห้องแรกเนี่ยตอนหนูเดินเข้าไปจะมีอาจารย์ประมาณสี่ห้าคนนั่งอยู่ แล้วเราก็เดินไปหาเขา ตรงเก้าอี้ที่เราต้องนั่งเนี่ยมันอาจจะมีขยะ หรือเป็นเศษเศษอะไรนิดหน่อยอยู่บนเก้าอี้ อันนั้นก็คือเป็นทดสอบแรกว่าเราสังเกต detail เล็กๆไหม แล้วเราก็ต้องเก็บอันนี้จริงๆแล้วก็คือต้องเก็บอันนี้ไป แต่พี่ก็คือแค่อ๋อขอวางไว้บนโต๊ะนะคะ แล้วก็พอนั่งเนี่ยเขาก็บอกโอเค you อ่านป้าย ป้ายก็บอกว่าอ่าให้แนะนำตัวเอง แล้วก็เลือกกระดาษในหนึ่งในเหมือนเจ็ดกระดาษที่วางไว้อยู่ข้างหน้าบนโต๊ะ แล้วก็อ่านออกมาอ่าหนูก็แนะนำตัวเองว่าสวัสดีค่ะบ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 ะแล้วก็หนูก็เลือกกระดาษหนึ่ง แล้วก็หนูก็อ่านออกมาเป็นภาษาไทยค่ะว่าถ้านักศึกษาเจอเพื่อนเหมือนเอาคำตอบข้อสอบเข้าไปในห้องสอบอะไรอย่างนี้ นักศึกษาจะทำยังไง หนูก็ตอบไปว่าอ่าหนูก็ต้องเหมือนหยุดเขาไปก่อนว่าห้ามทำอย่างนี้นะ มันอาจจะมีเหมือน consequences ที่อาจจะตามมา ซึ่งอาจจะ affect เพื่อนแล้วก็ตัวเองด้วย เขาจะถามว่าอ้าวเธอกล้าเหรอ หรือถ้าทำอย่างนี้แล้ว you เสียเพื่อนจะทำยังไง เราก็ต้องตอบในแนวว่าเรามั่นใจใน first choice ของตัวเอง เรามั่นใจว่าการกระทำอย่างเงี้ยมันถูกแล้ว คือเราห้ามไปเปลี่ยนคำพูดตามที่เขามาถามเราอะค่ะ ค่ะในห้องสองก็จะมีอาจารย์สองคนค่ะ คือเราก็ต้องเดินเข้าไปเราแนะนำตัวเอง แล้วเขาก็จะถามว่าอ่าทำไมเธอถึงสนใจที่นี่ทำไมเป็นคนกรุงเทพแล้วทำไมสนใจว่าต้องย้ายมาขอนแก่นมาเรียน เธอจะเอาที่นี่จริงไหม เธอยื่นที่ไหนบ้าง ยื่นคณะแพทย์ไหม เขาก็จะถามเป็นภาษาอังกฤษว่า Do you know how much you will make if you were a dentist? แล้วเราก็ต้องตอบไปแบบตรงๆเลยว่าเรารู้เราไม่รู้ พี่ตอบไปว่าใน residency I might make around forty K, but then when I get out of residency I might make more than that, like starting at around seventy K if I work in clinics and private hospitals. แล้วพออย่างนี้เขาก็จะโต้ตอบมาว่าอ้าว like why do you know so much about this? um do you care about money? พี่ก็ตอบไปว่าอ๋อ it's my future. Um of course I researched about it because I wanted to be sure of what I wanted to do in the future. อาจารย์อีกท่านหนึ่งเขาก็จะถามว่าพ่อแม่ you โอเคไหมว่า you ต้องย้ายมาขอนแก่น พ่อแม่ you ทำอะไรบ้าง เขาไม่ได้ถามเกี่ยวกับหนูเขาถามเกี่ยวกับพ่อแม่ คือเขาจะถามในแนวแบบทำให้เราตกใจ แต่คือเราก็ต้องเก็บ composure composure ตัวเองไว้ว่าเราเป็นคนแบบนิ่งๆ calm ก่อนหนูออกไปเขาก็อ๋อโฆษณาตัวเองหน่อยหนูก็เขียนแบบ give tagline ไปว่าหนูเป็นคนที่มีความอดทนพอที่จะมาอยู่คนเดียวแล้วเรียนคนเดียวได้ ซึ่งดูเหมือนแบบเป็นสิ่งที่เขาต้องการในห้องนั้นค่ะ ห้องที่สามก็คือเป็นเหมือนห้องประดิษฐ์ ก็คือเขาจะให้โจทย์มาแล้วว่าอ่าต้อง carve สบู่สไลด์เป็นเหมือนสูงเท่านี้ diameter เท่านี้เข้าไปเขาจะมีเหมือนพู่กันให้เป็นที่ craft สบู่ให้ แล้วก็มีคัตเตอร์อันหนึ่งก็มีอีกโจทย์หนึ่งก็คือต้องระบายสีข้างในบล็อกก็คือง่ายๆ ก็แค่ระบายสี พี่ก็เริ่มด้วยการระบายสี เพราะมันเป็นสีโปสเตอร์ พี่ก็อยากให้มันเหมือนแห้งทัน อ่า แล้วแต่สบู่เนี่ยคือสบู่สไลด์มันจะค่อนข้างเปราะ คือหักครั้งหนึ่งมันจะป้องไปเลย แล้วคือก็ต้องค่อยๆระวังทำไปเรื่อยๆ แล้วระหว่างที่เราแบบทำอยู่ พี่ก็ทำได้ cylinder แล้ว พี่แค่เหลือแค่ height คือ diameter พี่ได้แล้ว height พี่ก็ได้แล้ว แต่พอกำลังทำอย่างนี้ปุ๊บ แล้วกำลังทำให้มันถึงแค่ height เนี่ย มันดันไปหักครึ่ง ซึ่งพี่ก็เอาพู่กันแล้วก็เอาน้ำจากที่ทำสีโปสเตอร์เนี่ย ที่เอามาแตะแตะสบู่แล้วก็มาฟิวส์ให้มันอยู่ด้วยกัน ให้มันกลับมาเหมือนเดิม ซึ่งพี่ก็รู้สึกว่าเหมือน lucky มากที่ได้ผ่านรอบนี้มาได้ ที่มาจากโรงเรียนอินเตอร์ก็การ reading listening กับ speaking พี่ไม่ได้เตรียมไปเลย โอเคกับภาษาอังกฤษพอสำหรับ part สาม part นี้ที่จะแบบเข้าไปแบบไม่ต้องไปเตรียมอะไร แต่พี่เตรียม part writing ซึ่งเพราะว่ามันมีเหมือน format ของเขาว่าเขาอยากได้แนวไหนประมาณไหน พี่ก็เรียน writing กับอาจารย์เอิร์ธที่ aims ค่ะ เป็น private class ค่ะ พี่ก็ได้ไปสอบ SAT สองรอบค่ะ ครั้งแรกพี่ได้พันสามสามสิบครั้งที่สองพี่ได้พันสี่สี่สิบพี่ไม่ได้เตรียมสำหรับ English อะไรเลย อันนั้นพี่รู้สึกว่ามันไม่ได้ยากมาก แล้วพี่ก็ทำ Blue Book แล้วรู้สึกว่ามันโอเค แต่ว่าพี่ได้เตรียมสำหรับ math พี่จำพวก basics พวกแบบ rule อะไรอย่างนี้จำไม่ค่อยได้ พี่ก็เลยไปเตรียม แล้วก็พี่ก็เคยเรียนกับ aims มาก่อน แล้วในการเตรียมเนี่ยพี่ก็แค่ทำเป็น practice problems ทำไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนกว่าตัวเองจะแบบชินแล้วแล้วก็มั่นใจว่าเนี่ยเราทำภายใน time limit ของเขาให้ได้ค่ะ ทาง aims เขาได้ส่งเหมือนเป็นเล่มมาเป็น math เป็นเหมือนประมาณ beginner พี่ก็ทำไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนกว่าตัวเองจะชินกับแนว แนวคำถาม แนวข้อสอบ พี่ก็รู้จัก aims ผ่านเพื่อนที่เคยเรียนที่นี่มาก่อน ความประทับใจของหนูที่ aims ก็อาจจะเป็นกล้วยเบรกแตกที่หนูแอบเอากลับบ้านไปทุกวันจากการเรียนที่นี่หลังเลิกเรียนชอบคุณครูที่นี่แบบทุกคนมากเลยค่ะ คือเขามีความเป็นกันเองแล้วก็มีความเหมือน เราไม่เข้าใจอะไรก็คือถามได้หมดเลย ถ้าเรายิ่งไม่เข้าใจอะไรอีกก็ไปถามหลังคาบหรือไปถามในไลน์ก็ได้ค่ะ ก็คือเขาแบบ friendly แล้วก็นิสัยดีกันทุกคนเลยค่ะ แล้วก็อยากขอบคุณอาจารย์ทุกคนที่หนูเคยเรียนด้วยแล้วก็เคยสอนหนูค่ะ เหมือนปูเป็น foundation ปูเป็นเหมือนฐาน ให้หนูไปสู่ higher education ไปสู่มหาลัย หนูก็คงจะจำเหมือน content ทุกอย่างที่เขาเคยให้หนูมาได้ค่ะ ก็ขอบคุณมากค่ะ ก็อาจจะเป็นคำว่าน่ารัก เพราะว่า staff ทุกคนก็เหมือนน่ารักในทั้งนิสัยแล้วก็ภายนอกด้วยค่ะ คือเขาน่ารักยิ้มแย้มกันหมดเลย แล้วก็ในช่วงที่หนูยื่นพอร์ตเนี่ยหนูก็โทรมาถามเขาเรื่อยๆเลยว่าแบบพี่อันนี้หนูทำยังไงดี อันนี้คือต้องทำยังไง แล้วเขาก็พร้อมที่จะช่วยเหลือหนูตลอด ก็คือก็อยากบอกว่าทุกคนเขาน่ารักกันหมดเลยค่ะ พี่ก็อยากเหมือนชวนน้องๆมาเรียนที่ aims นะคะ เพราะที่เนี่ยอาจารย์ก็มีเหมือนความรู้พอที่จะสอนเราแบบลึกมากๆ แล้วเขาก็นิสัยดีน่ารักกันหมดเลยค่ะ ขนมที่นี่ก็อร่อยแบบอร่อยมาก แล้วก็เดินทางที่เนี่ยมาง่ายมากก็คือมันติดใกล้ บี ที เอส สยามเลยค่ะ พี่ก็อยากบอกน้องๆว่า ถึงแม้ว่าช่วงเวลาของชีวิตเนี่ยมันอาจจะเหนื่อยแค่ไหนหรือแบบน้องอาจจะท้อว่าทำไมสอบไม่ได้สักทีแต่พี่บอกว่าให้ทำไปก่อนทำไปเรื่อยๆ ไม่งั้นเราอาจจะไป regret ที่หลังตอนยื่นเข้ามหาลัยหรือตอนในอนาคตว่าเราไม่ได้ทำงานในสายที่เราชอบปลูกเงาะได้เงาะปลูกทุเรียนก็ได้ทุเรียนค่ะ สิ่งที่น้องทำไปตอนนี้มันก็อาจจะเติบโตเป็นสิ่งที่น้องอยากได้ในอนาคต หรือว่าสิ่งที่น้องไม่อยากได้ในอนาคต ก็สู้ๆค่ะ ทุกคนก็เก่งมากใน journey นี้ค่ะ